โอเค you know เดี๋ยวพี่บอกลูกค้าก่อนจ้ะ
อุ้มเกร
MK
อุ้มเกรอุ้มเกร
MK 299โอเค
อุ้มเกรไหม
โอเคโอเค แอมกร
MK เออ
แอมกร แอมกร พี่เป็นบ้า พี่ไม่ปกติอะเนาะ
ดีแล้ว
จริงเหรอ เดี๋ยวพี่แปะให้ลูกค้าก่อน มีสองสอบ อุ้ย เอาหนึ่งแอมกรแอมกร แอมกร
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ
สีสันเนาะ สีสันเวอร์ เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
เสื้อใส่เดี่ยวคุณแม่
เซ็กซี่ขยี้ใจมากแม่
ไวเวอร์อะ ไวเวอร์เวอร์วังอลังการ อ่ะน้องแชร์ลงกลุ่มเลยลูกเสียงพี่มาแล้วเปล่าไม่รู้
แชร์ลงกลุ่มขายรองเท้าเลย
ใช่ค่ะคุณแม่ รองเท้าโรงเกลืออะไรอย่างงี้ แป๊บนึง ให้ดูลูกค้าดูชั้นผ้าก่อนว้ายคุณแม่มันติดสายปลั๊ก มันติดปลั๊กอะแม่ขอโทษทีแล้วกันเนาะ ติดสายซาร์ติดสายปลั๊กคืออะไรวะแปลว่าอะไร แอมกรมายายยุ้ย ลุยเลยไหม
อันนี้คือ
เดี่ยวเขี้ยวใจ
นี่ เป็นยังไง
732คุณแม่คะ
เดี๋ยว
เป็นยังไงสายเดี่ยวเขี้ยวใจแม่จอมต้องดูแบรนด์ให้ด้วยประเด็นนะคะ แม่มาสองลูกเองนะคะมาสองสอบเองพี่จ๋า อันนี้ Playboy โยนไว้ให้ยายยุ้ยแล้วกัน ขอบคุณค่ะ Hollister ทำไงดีวะมาเป็นพันตัวเลยนะเนี่ย น้อมเนาะ
อุ้มเกร
ใช่ แอมกรแอมกร
โอเค
โอเค พี่โอเคนะอ๋อ โหแม่เราไลฟ์เริ่มต้นในสายเดี่ยวเป็นพันตัวเลยแบบจะลำบากนิดนึงเนาะ มาค่ะคุณแม่สายเดี่ยวค่ะมีสองสอบเท่านั้นจ้ะคุณแม่ค่ะ ไลฟ์นี้732ค่ะ Nike Dry Fit เลยกล้ามสายเดี่ยว MJ 732ค่ะคุณแม่
ใช่
โอ้ยคุณแม่เอ๋ยงานแบรนด์อีกแล้ว Nike
โอ้
bra top ค่ะโอ้จอมไรจะลำบากนิดนึงแน่เลยเนี่ยนะ Fairy หรออ้อมอย่างเงี้ย
Yes
Fairy Fairy
จึงเลย
Forever 21 นะคะพี่
ที่อะไรบ้างโชว์บ้างโยนบ้างทิ้งบ้าง
ใช่ค่ะเนาะ
ไม่ใช่ทิ้ง ไม่ทิ้ง
สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้มี plan จะไลฟ์เยอะแยะมากมายก่ายกองมากเลยนะคะ
อุ้ยพี่คนนี้แบบจึ้งว่า
จะไลฟ์เยอะแยะมากมายก่ายกองมากเลยอุ้ยออมสวยจังตัวนี้ ทำไมมันติดกันมาอย่างเงี้ยล่ะอ้อม
ใช่มันเป็นเสื้อคลุมไงคลุมให้เลย
Under Armour แบบมีฟองอะแม่
คลุมให้เลยไง
เราไปสเล็กกันเนาะอันนี้เนาะอุ้ย
อุ้ยหนูเจอมือหนึ่งนะ
พี่เจอเหมือนกันซาร่านะ ซาร่าค่ะคุณแม่ซาร่า
อุ้ยน้องเจอแต่มือหนึ่งเนี่ยมือหนึ่งไปหอยเนี่ย
เฮ้ยคุณแม่มือหนึ่งป้ายห้อยมือหนึ่งป้ายห้อยนะคะซาร่าอีกแล้ว
โอคลิปค่ะ
โห พี่มือหนึ่งป้ายห้อยอีกก้า โห แฟรี่แฟใจค่ะสวยๆบราค่ะพี่ตัวนี้ MJ 732มีเข้ามาแค่2กระสอบค่ะพี่จ๋านี่บรา นะคะคุณแม่ Uniqlo ป้ายติดไซส์ L อู้สวยจัง
เฮ้ยตัวนี้สวยนะพี่จ๋า เฮ้ยบรา บราไปแล้ว
Lacoste ไซส์ 42บรา
บราไปแล้วเนี่ย บราไปแล้วแม่
บ้า บ้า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  อันแนบนะอ้อมนี่
สวยนะ
บราด้วยสวยมาก ใช่แฟรี่แฟใจเลยค่ะ
ใช่คุณพี่
ตัวนี้แม่มีประมาณ1,000ตัวได้เลยนะคะพี่นะคะ
อุ้ยมือหนึ่งอีกแล้วว่ะ
บรา มือหนึ่งอีกพี่จ๋าตัวนี้มี2กระสอบค่ะราคาก้อนละ 6,900 ค่ะคุณแม่ค่ะตัวนี้เป็นซีนีมาคลับค่ะมือหนึ่ง บราอีกคุณแม่นะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ Uniqlo AIRism บางรายการทยอยหมดไปแล้วนะคะแม่นะคะบางรายการคือมาน้อยมากลูกค้าโอนไวกันมากเลยนะคะ
อุ้ยตัวนี้ทำไมสวยจังพี่หมอ ใช่ค่ะ
อยากได้เงินลูกค้าทุกคนค่ะนะคะอยากได้เงินมากเลยคุณแม่
อุ้ยแฟรี่ว่ะเขามา work เลยนะ
โอ้อ้อมดูดิ โอ้โหแม่นะคะเฮ้ยน้องอ้อม SHEIN SHEIN ออกแนวแฟชั่นน้องอ้อมเนาะ
อุ้ย SHEIN ใช่ค่ะ
คุณแม่ SHEIN อีกแล้วครอบ
น่าอยากอ่ะ
ใช่ค่ะ ความกงความเก๋ใช่คุณแม่ดูสิโอ้
นี่ดูดิ
SHEIN อีกแล้วครอบ
ทำเกลอเลยอ่ะคุณพี่
ทำไมกูต้อง แอมกรแอมกร
ฟอร์ด
โอ้
โอ้ย
ไลฟ์งานจำนวนนี้จะแบบ
แฟรี่
ต้องไปโอ้โหน้องอ้อมดูดิ โคตรสวยอ่ะ
โอ้โหพี่จองดู
โคตรปึ้งอ่ะคุณแม่โอ้โหแฟรี่มากอ้อม Uniqlo Uniqlo ปรึ้ง
โอลิฟเดอะโอลิฟ
หูยแม่ดูดิตัวนี้เป็นแบรนด์ Earth Music and Ecology
โอ้โห
นะคะโอ้โหสุดยอดแบ่งสเล็กให้ด้วยเพราะว่าพี่ๆจะได้แบบทดลองงานน้องอมเนาะแต่ถ้า
อันน่าเกลียด ใช่คุณพี่
มา อุ้ยพี่เอ้ย พี่เอ้ยอุ้ยอ๋อพี่ I'm sorry Reebok
อันเกร
I'm girl
ไม่โอเคนะ
Reebok แบบ Sport Bra Uniqlo เป็นเยอะมากเลยว่ะเป็นเยอะมากเลยอะคุณแม่อุ้ย อุ้ยก็คือไม่รู้แบรนด์นะ แอมกร มาจ้ะเซตเล็ก1,800ค่ะคุณแม่อุ้ยแม่ใครชอบในแฟชั่นนั้นเนาะ ตัวนี้นะโอ้ยแม่บรา เฮ้ยแฟรี่ เฮ้ยแฟรี่เฮ้ยพี่
บาร์นั่นน่ะที่
จริงเหรอลูกบรา Uniqlo มือหนึ่ง
รีดเพชรแบบนี้แพงนะพี่จอม
อ้อมทำไงดีอ่ะ ใช่มันติดกันอยู่เนี่ย
เนี่ย รีดเพชรเนี่ย
งานรีดเพชรแพงนะคะแม่ เพชร มีการเล่นมุกอีกแล้ว
80 ล้านกะลัด
พี่ดูสิคุยบรา ยกก้อน 6,900 บาทค่ะครึ่งก้อน 3,490 บาทนะคะและเซ็ตเล็กจะอยู่ที่ 1,800 บาทค่ะสำหรับลูกรีวิวถ้าลูกค้ารับนะคะจะมีส่วนลดนะคะ
หัวมันเยอะ
200 บาท
หัวแขนมันเยอะจัง
ใช่
เฮ้ยพี่เห็นทรงปะ
เห็
โคตรเท่อะดูดิเป็นทรงเนี้ย
นทรงคุณแม่ดูสิคะ แม่โอ้โห
อุ้ยน่ารักว่ะใส่เดียว
มาแบบหลากหลายเวอร์น้องเนาะ
ใช่ค่ะคุณพี่
Love Girl
เลิฟบอย
ใช่ค่ะคุณแม่ บรา อุ้ยน้องบางตัวนี้โอ้โหคนนั้นอุ้ยเอาดูดิ
อุ้ยน่ารัก
ครอบอะ
แบรนด์ละเข้า
ครอบอะรมวี่เฮ้ยรมวี่เหมือนจะแพงไหมออม
นั่น แบรนด์นี้นะพี่แฟชั่นนะ
เออรมวี่น่าจะแพงนะคะ มาเวลัส แบรนด์อื่นๆบรา
แม็กพี
ใช่ค่ะคุณแม่แม็กพีเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น นี่แฟชั่น
แฟรี่ค่ะ
แม่ออกแบบแนวหลากหลายมากเลยนะคะน้องอำเนาะ หลากหลายทางพันธุกรรมมาก แล้วก็ไม่ลงตะกร้าเลย
ดี
วันนี้จอมมี plan จะไลฟ์กางเกงขาสั้นชายขาสั้นหญิงนะคะไลฟ์กางเกงลูกฟูกแม่นะคะแล้วก็ อันนี้ Uniqlo แล้วก็นี่แหละไซส์เดียวแล้วก็กูจะไลฟ์หมดไหมเนี่ยที่พูดมา จะหมดไหม แม่แฟรี่อีกแล้ว น้องออมเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยวิโอเดว
อุ้ยนี่ก็แฟรี่อ่ะ
ี
แฟรี่เหรอ
โอเดแฟรี่โอ้ คูมากคุณแม่
H&M จ้า
เป็นกระดุมไม้22.5อย่า
ดี
จัดใหม่นะ
ขอบคุณอุ้ยแฟชั่น
ยังไงมันก็ไม่ได้
CL เลย GU C U C L อุ้ยแม่โอ้เนี่ยแฟชั่นมากเลยนะเนาะ
โอ้ บรา GRL วิชอบอันนี้จังเลย
ของล็อตเนี่ยอุ้ยบราแบบแฟรี่ด้วย
โคต้า
เอาไว้ใส่นั่นได้ ไปดูกระจก
GRL ครอบค่ะเอารถมารับแล้วพี่ยุ้ย
ไปดูกระจกได้ มารับแล้ว
รถมารับไม่ใช่รถมารับพี่ยุ้ยแล้ว บรา
โอ้ย เล็กไปไหมอ่ะ
โอ้ยโยนไม่ลงตะกร้าเลยอ่ะทุกคนไม่เป็นไรเนาะ
กินข้าวยัง
กินทุเรียนแล้ว
นี่ Uniqlo
คนสวยของพี่คุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ MJ 732 732ไป732ไป
นี่
ไปไหนหรอ
เข้ากระจกเลยเนี่ย
ไปเที่ยวทะเล
ทะเลหนังเรือโมงอุ้ยใช่เลยใช่เลยเนาะ เออ โอ้ยคุณแม่สวยงามตามท้องร่องมาก
Uniqlo นะพี่สอง
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็เหมาะกับอ้อมนะเนี่ย
ใช่เลย
ดี
อุ้ยคุณแม่
ดูน่ารักนะ
น่ารัก
สายเดี่ยวพี่กุ้งตัวนี้สายเดี่ยวไป MJ ค่ะล็อตใหม่ล่าสุดนะแม่นะงานเนี่ยจอมอ่ะแนะนำว่าดูเป็นล็อตๆไปนะคะคุณแม่นะคะน้องออมเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณพี่
ดิซีใส่ Uniqlo แล้วแบรนด์เยอะมากเลยนี่ Uniqlo อีกแล้วพี่
ใช่โอ้แฟรี่แล้วอ่ะ
เนี่ยจอมว่าของเนี่ย ของเราเนี่ยมันมาออกแนวแฟชั่นมากเลยนะแม่นะ น้องออมเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณพี่
เนี่ยแฟรี่อีกแล้วพี่มันแฟชั่นโอ้โห บรา มีมาแค่2ลูกเองพี่จ๋าว้ายแฟรี่มีมาแค่2สอบเองพี่จ๋า ใช้ L top value บรา บราอุ้ย ไม่รู้อ่ะแม่ ว้ายบราอีกพี่ 6,900 เท่ากันเลยจ้ะพี่ปกติ
เพิ่ม
7,200 นะ แม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่เลยกู ไม่เป็นไรค่ะพี่ ลูกรีวิวรับลูกรีวิวลด200 บาทลด200 บาทค่ะคุณพี่รับลูกรีวิวทั้งลูกลด200 บาทจ้ะพี่จ้ะโอ้ my god พระเจ้าทั้งซัมจังบรา
ช่วยช่วยพ่อ
บราจะออกแนวแฟชั่นเยอะเนาะจริงๆค่ะคุณแม่นะคะเท่าที่เราไลฟ์ไปประมาณ10
ใช่ค่ะคุณพี่
โลนะคะ10 โล
เกงไหน
บรา เซเล็ก 1,800 คือเก่า นะคะ
เก่า พอ
เป็นจังไดเนาะพอแล้ว ออกแนวแฟชั่นเยอะ
พอ
เนี่ย นะคะพอ นี่มาแค่2สอบค่ะพี่ ต้องขออ่ะอุ้ยพี่ดูดิคนน่ารักเลยแฟชั่นเยอะมากนี่ซาร่านะนี่แล้วแบบพี่ดูบรานะคะ GU นะพี่ตัวนี้ค่ะ
มีนมทั้งเต้าเลย
แล้วก็แบบโอ้โหอันแนบแบบแม่เสือสาวมีบราด้วยตัวนี้ พี่ 6,900 มี2สอบนะคะนี่ this is a book นะพี่นะออกแฟชั่นเยอะไนกี้ โอ้โหพี่แฟรี่ตัวนี้มือหนึ่งป้ายห้อย แฟรี่ใครรับรีวิวนะคะยกก้อนนะพี่นะ 6,900 ลด200 6,700 อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ อันนี้ Playboy อันนี้ Bra Top นะคะ
บาร์ท็อป
ใช่ค่ะเซเล็ก 1,800 จ้ะพี่
เพิ่มอีก
เพิ่มอีกประมาณกี่กิโลพี่อันนี้
ประมาณโลนึง
เซ็กซี่ naughty bitchy
สวยจัง
โอ้ อุ้ยแม่
บ้า
test งานให้เรียบร้อยแล้วแม่มาซื้อได้เลยนะคะอุ้ย
ใช่ค่ะ
นะคะพี่ Uniqlo AIRism อุ้ย Y2K Soft and sexy น้องออม
อุ้ยจริงเหรอ
อะไรเหรอซอฟ
เซ็กซี่ soft ๆไง
เฮ้ย เหมือน American Eagle เลยอ่ะเป็นกล้าม
เราน่าจะทำให้เราเซ็กซี่เบาๆ
ใช่ค่ะเซ็กซี่แบบ soft ๆนะคะแม่
อุ้ยน่ารัก
ขอบคุณค่ะโห น้องออมแฟรี่อีกแล้ว
สวยอะ
แฟรี่ตอกเพชรเฮ้ยเขาเรียกอะไรนะฝังเพชร
ฟังขยี้ใจสาว
อย่าร้องเลยยายยุ้ยขอร้อง
มาตัวสุดท้าย
Uniqlo นะมึง สุดท้ายหรอบอก
ได้เออเนี่ยตัวสุดท้ายพอ
โอเคจบ รีวิวไว้2เซตแล้วกันเนาะ บรา
ได้แล้วพี่จุ้ย
พี่จุยเอล บราแบรนด์ Top Value บรา แบรนด์
As no
ไม่รู้อะแบรนด์ญี่ปุ่น
โอ้
บรา
แฟ
โอ้โหอันนี้นมใหญ่มาก
รี่
สวยเลย ตัวนี้ MJ 732จ้ะพี่ตอนนี้จอมมีป้ายวานนะคะ
โอลิฟด้วยโอลิฟ
กับป้าย MJ เนาะนี่
ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นไซส์ 3XL หญิง บรา
แฟรี่ค่ะ
Uniqlo AIRism ไซส์ L น้องแฟรี่
จุ้ย
วิกล้ามจ๋า สวยหุยพี่สวยมากตัวนี้ค่ะ เป็นแบบคลุมโพกคลุมโพก พี่ตัวนี้ค่ะนะคะ ยกก้อน6,900ค่ะ ลูกค้า แฟรี่อุ้ยน้องเอาดูดิ มันออกแนว
แฟชั่นไง
แฟรี่แฟชั่นเยอะมากเลยจริง ๆ นะคะแม่จริง
ใช่
ๆ เลย นะคะ back number ด้วย มันต้องดูป้ายด้วยนะ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันมีแบรนด์เนาะ
ใช่ค่ะคุณพี่
วิทีโอเรียแม่ ทีโอเรีย เดี๋ยวรับนับจำนวนให้เนาะเดี๋ยวเรานับจำนวนให้ พี่แฟชั่นอีกแล้วอะ แฟชั่นปิดตูด อ้อมดูดิ มาอีกแล้ว
ปังจังเลยสีนี้แม่สุสาวเนี่ย
ปังปุริใช่แม่สาวแม่สาวพี่บราอีกแล้วตัวนี้บรา
แม่ตาสวย
พี่อันนี้ผูกคอได้เลย พี่จ๋าคอมมี่ซีเอไซส์ L ในแฟชั่นมากพี่นี่แฟรี่ได้เลย
ใช่อุ้ยนี่แฟรี่อ่ะพี่จอมดูสิ
เหมือนกัน
น่ารักเนาะ
แฟรี่น่ารักน่าใจ Y2K มากดิสนีย์
Y2K
UT ค่ะ น่ารัก โอ้โหพี่ H&M เลยอ่ะ น้องอ้อมดูดิผ้าร่อง
อุ้ยน่ารักจังเลย
แบบรุ่นคอ คอเขียดตะปา
นี่สวย
สายเดียวนี่รีวิวไวนะ เพราะว่ามันเยอะ
ใช่ค่ะ
จริงๆรีวิวอะไรก็ไวหมด <laughs> Uniqlo Uniqlo บรา อุ้ย หญิง เธอดูทรงบอลลูน
น่ารัก
แฟชั่นเวอร์
H&M จ้า
บราจ้า บรานม
โอ้ตัวนี้แบบแฟรี่ว่ะ
GRL เหมือน Uniqlo เลยอ่ะ
บราเซีย
Glacier โอ้โห Retro Girl
บา
สุดยอดอะโหบรา หูยแม่ตัวนี้เหมือน Uniqlo เลยอะเหมือน Uniqlo เลย อ่ะ Uniqlo AIRism เป็นแบบไม่บรา
โย่
บรา Uniqlo โยแปลว่าอะไร โยโย อีฮาเวนเวอร์แกลเลอรี่ใครชอบปลาหมึกอะ บรา แต่ที่บ้านหนูไม่มีปลาหมึกนะ ทอเวลู บรา AIRism พี่เอาเซตสองเลยพี่ บรา Uniqlo
ไม่รู้เหรอ
อ้าวไม่ได้โยนให้จกเลยได้ไหมล่ะ ได้ไหมยาย MJ 732จากคุณพี่ แฟรี่
โอ้
น่ารักเนาะจำนวนตัวเดี๋ยวนับด้วยนะยายยุยนะ ของล็อตใหม่ต้องนับ พี่โจ Earth Music and Ecology
อุ้ยน้องอ้อมได้แฟรี่อ่ะพี
น้องได้แฟรี่เหรอแฟรี่
่
บรา
เอาเยอะป่ะพี่
ออกแนวแฟชั่นแม่นะคะ
ต้องการเยอะไหมคะ
ค่อนข้างที่จะแฟ
โอ้ 180 ตัว
ชั่นเลย แฟรี่
สายไฟหลัง เนี่ยคุณพี่ดูด
อุ้ยน่ารักอ้อม
ิ
หมด
แม่
แล้ว หมดแล้ว ซาร่าอุ้ยน่ารักครอบ
เฮ้ยอันนี้แบบกระต่ายน่ารักมากเป็นกรอบพี่
อุ้ยแม่บรา
เออเป็นบาร์เป็นขอบอะไรก่อน
เป็นบรา ขอบอะไรยาวจัง
มั่วมากเลยแม่
โอ้โห Uniqlo บรา Uniqlo ใช่
10 ตัวพี่
<laughs> ด้วยความรีบไง เดี๋ยวไม่ทันวันนี้จะเอาให้ได้9ไลค์ โอ้โห Uniqlo อีกแล้ว
โอ้ยังไม่ได้โชว์
<laughs> จะเที่ยงอยู่แล้ว9ไลค์อะไรก่อน Gap บราโอ้โหแบรนด์ Gap แม่
เนี่ย เฮ้ยน้องเจออะไรที่มันแบบว่าเพชรเบื้อเบื้อเลยอะ
สวยมาก Y2K อีกแล้วอ้อม ยกก้อน 6,900 ครึ่งลูก 3,490 แล้วก็เซ็ตเล็ก 1,800 จ้ะพี่
ใช่แล้วค่ะ
แฟรี่เพียบเลยนะจริงๆน้องอ้อมเนาะ
ถูกต้องค่ะพี่
พี่ว่าแฟชั่นดี
โอ้สีแดงนี่ แต่มันผูกคอดิ
ผูกคอบ่
โอ้ยน่ารักพี่เอาตัวพี่หน่อย
ทำไมถึงผูกคอ โอ้ยน่ารักจังเลยใส่นอนได้เลย
ไม่นอนหรอกอย่างเงี้ย
จริงเหรอไม่ได้นอนเหรอคิวตี้บลอนด์
ใส่ไปเที่ยวดิโอ้ใส่โอ้สี
โอ้โหบราอีกแล้วแม่ Uniqlo ตอกเพชรหงายหลังเลย
ใช่ค่ะดีแล้วไม่ได้ตอกหน้า
ใช่ค่ะอย่าตอกหน้ากันเลยเนาะ อย่าตอกหน้าฉันเลย
เนี่ยพี่
อุ้ยทำไมมันจึ้งอย่างเงี้ยวะ
F เลย F เลย 1,800เท่านั้นค่ะเซ็ต่เล็กนะคะ
ใช
22.5 โล
เดี๋ยวพี่ลูกค้าก็ F ย้อนหลังเนี่ยอุ้ยพี่กุ้งบอกฉันเพิ่งซื้อป้ายวานไปหนึ่งลูก
โอเนวี เฮ้ยบราวอ่ะพี่จ๋อง
แฟชั่นอ่ะ
เฮ้ยบราวอ่ะพี่จ๋อง
อุ้ยบราพี่นี่บรา
อ่ะ ผ้าร่องค่ะผ้าร่องนะคะผ้าร่อง
GUX อ่ะฮะ บราเซีย 16,900 ยังไม่มีคนเอา ลูกเดียวเองนะมาลูกเดียว
โอ้
พี่เสื้อในอ่ะไม่มีรีวิวนะ ใช่
ดี
ไม่ได้เก็บไว้โยกกับคนที่ใช่หรอ ใช่ไหม ใช่ไหม แม่คอมเมนต์กับหนูก็ได้ใช่ใช่พี่กุ้งบอกโอ้พี่กุ้งซื้อไปพี่กุ้งซื้อเซ็ตเล็กไปแล้วก็ซื้อยกก้อนหนูไปด้วยนะคะโอ้โห Uniqlo AIRism พี่เอ้ย แม่อันนี้หนู test งานให้เรียบร้อยแล้วแม่มาซื้อได้เลยเนี่ยนะคะถ้าถามว่าต่างจากป้ายวานยังไงคนละโรงงานนะแม่หนึ่งแล้วก็อีกสองก็คือเนี่ยของ MJ ล็อตนี้มาแบบออกแนวแฟชั่นน้อมเนาะในแฟชั่นแล้วเดี๋ยวเนี่ยแฟรี่แบบลายให้ ลายให้ส่วนบรามีไหมมีนะแม่นะมีนะคะแต่ว่าแจ้งเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแต่ละลูกเนาะแม่เนาะงานกระสอบมันบอกไม่ได้เนาะว่ามันจะออกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วที่สำคัญนะเวลารีวิวจ๋อมจะรีวิวอยู่เส้น1กับเส้น2คือ45โลเท่านั้นเองแต่ถ้ามีพี่ลูกค้าซื้อไปเรื่อยๆเนาะเราก็จะรีวิวจนกว่าจะหมดลูกนะพี่นะฉะนั้นเนี่ยจริงๆงานมันค่อนข้างที่ต้องลุ้นอยู่แล้วแต่บราเนี่ยเท่าที่ไลฟ์ก็มีอยู่นะแม่นะก็มีนะคะ
Uniqlo นั้นนะเมื่อกี้ทำไมรวมไปอ่ะ
ใช่เมื่อกี้จริงเหรอแกนี่ฉันในแฟชั่นแต่ว่าเนี่ยของเราเนี่ยแฟชั่นแบบออกลายนะคะแม่
ใช่ค่ะ
ออกลายเลยนะคะนี่อย่างเช่นอย่างนี้บราอุ้ยบรานม
บรา
บรา อย่างบอกท่าน
โอ้ยสวยจังพี่จุ้ย
อุ้ยบราดูดิพี่จุ้ย วิ่งน้องว่าบราอีกแล้วบราบราโดยรวมผ้าสะอาดจากพี่จ๋านะคะ
บานะ เนี่ยพี่จุ้ยสวย
เนี่ย
บานะคะไม่บ้านะ
บ้าไม่บ้านะพี่บ้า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 
จริงมากค่ะ เอานี่นี่นี่
Y2K วิ่งน้องว่าบราอีกแล้วบรานะคะ
เอ้า มือดีทำไมจับได้แต่บา
บรา บรา บราไม่บราตรงนี้นี่บรา บรา พี่อาจจะว่าหนูเหมือนหนูบรานะคะหนูไม่ได้บรา
แต่จริงๆเราไม่ได้บ้าบาค่ะพี่บา
หนูบรา พี่บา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  ถ้าพี่เข้ามาเจอพวกเราที่เป็นแบบนี้คือพี่มาถูกที่แล้วนะคะ
แฟรี
เขาโกดังเรานะคะไม่เน้นปกติ
มีอีกไหม
เดี๋ยวติดใจลูกนึงอ่ะเดี๋ยวรอพี่ลูกค้านิดนึงก่อนโอ้ยบรา
เน้นผิดปกติ
ใช่ค่ะโกดังเราผิดปกติ บรานะคะ แฟรี่โอ้โหคิดอยู่ตั้งนานว่ามันจะพูดว่าอะไรวะเนี่ย บางตัวเป็น Y2K เลยพี่นะคะโรลี่ฟาร์มนั่น
ใช่ค่ะ
บรา
บางตัวเป็น ABC
ใช่ค่ะบางตัวเป็น A B C D E F G นะ บรา เราไม่ค่อยปกติกันเลยเนาะ เดี๋ยวนับจำนวนแล้วก็ปักจำนวนให้นะคะให้เป็นภาระเป็นของยูๆแล้วกันเนาะ
ใช่
นะคะให้เขานับจำนวนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะรับ3กระสอบ5กระสอบ10กระสอบ30กระสอบ50กระสอบ100กระสอบ1ตู้มีเรทส่งให้นะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคุณพี่ ยกตู้ไปเลยค่ะคุณพี่ค่ะ1ตู้มีอยู่ที่245ถึง250ค่ะแม่นะคะแล้วแต่เรา
23K
สวยมาก
เฮ้ยน่ารักจังเลย
แล้วแต่เราจะสั่งนะคะถามว่า1ตู้เราสามารถเอาแค่100ลูกได้ไหมได้นะแม่นะแต่ว่ามันไม่คุ้มค่าส่งนะแม่นะ
ใช่
มันก็พอหารเฉลี่ยมันก็จะแพ้อุ้ย Y2K อีกแล้วนะคะสามารถ1ตู้เอาแม่มาแค่ 3ลูกก็ได้ค่ะแม่ถ้าสู้ค่าส่งไหวค่าลากค่านู่นนี่นั่น
GU
เป็น Y หรือแบบกู ไม่ใช่แบบฉันเคยถามนะทำไมเราไม่เอามาเท่านี้ก็คืออ๋อคือมึงต้องการจะหารแค่จำนวนเท่านี้เหรออะไร มึงจะคุ้มทุนเหรอน้องอ้อมอะไร
นี่ดูดิหล่น
อ๋อจำพูดไปเรื่อยค่ะแม่นะคะเป็นคนพูดไปเรื่อยเหนื่อยก็พักเขาไม่รักก็ ช่างมัน
ตื้อค่ะตื้อเท่านั้นที่ครองโลกค่ะพี่
ตื้อไม่ไปค่ะมีผัวแล้ว เอาแม่หยอกนะพี่โอ้โหพี่พวกหนูพูดไปเรื่อยนะคะแม่นะคะเพราะพอน้ำมันหมดก็หยุด น้อมนะ
ใช่ค่ะน้ำลายหยุด
น้ำลายเหนียว
น้ำลายเหนียว
ยายหนูขอโทษแล้วกัน อ้อมเราต้องถ่ายรูไหม
ใช่ดิ
ถ่ายเอาไอโฟนมาดิ โทรเยอะๆนี้นมมาดูดีแหลมเปี้ยเลย
พอจะถ่ายปุ๊บ
พี่เข้ามาแล้วก็พูดคุยกับพวกเราได้นะพี่ไม่เป็นไรพวกเราอะฉีดยาแล้ว
ดูลม ดูลม
นี่พี่อันนี้มีมาแค่2ลูกนะ สวยมากเลยอะอะไร
จัดใหม่
อะไรอะ จริงๆเราควรมีดนตรีประกอบไหมตอนเราไลฟ์สดเนาะ ดีไหมน้อง อันนี้เป็นยายยุ้ยเป็นคนเลือกขึ้นนะคะ
แม้ เปล่าเลยโยนไปข้างหลัง
นี่เหรอนี่บรานมใหญ่
เพิ่งได้มาสามสี่ตัวเอง
อันนี้บรานมตุ้ม อันนี้ Y2K อันนี้ไซส์ 3XL พี่นมใหญ่มากคนเนี้ย
นมบื้นเลย
นมบึ้มอ่ะบึ้ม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 อันนี้ก็ สวย อันนี้ก็บราสวยนะอันนี้ก็บรา อันนี้แฟรี่พี่ลมแรงมากเลย อันนี้แบบY2K อันนี้บรา Uniqlo ไป ยายยุ้ยนับจำนวนตัวให้ด้วยนะ เออ ดี เดี๋ยวเราแป๊บนึง รอตามชั้น อุ้ย จะได้อีกเพิ่มอีกไหมดูดิ ได้บราที่เป็นแบบลายอ่ะให้ดูดิ
ได้ได้ได้
เฮ้ยลายมิกกี้เมาส์เลยอ่ะ
นะคะทุกคน อุ้ย Uniqlo AIRism น้องอ้อม ไซส์ L แต่ว่ามีเขียนว่ามิกกี้ว่ะ ไอ้จุดดำๆนะคะ เหมือนคนไลฟ์เลยจุดดำๆ
ได้อีกโอ้ได้อีก โลนึง
ได้อีกเยอะ อีกโลเลยเหรอ โลนึงก็กี่ตัววะ
บูมบูมดีป่ะ
บรูมบรูมบ้าบ้าบ้า
เออ
อะไรอะเป็นไรอ๋อ
น่ารักไง
น่ารัก มินิมินิมัม
แฟรี่
มิเนียน
โอ้ยอันนี้แบบ อันนี้ Y2K มากอุ้ยแก
โอ้โหอันนี้แบบจึ้งอะฝรั่งชอบแบบเนี้ย
กุหลาบเราเด้อปออุ้ยอ้อม
นี่ถ้าใส่ปุ๊บอุ้ยสวยจัง
Y2K เลย คนถ่ายรูปมา
นี่อ่ะแฟรี่ค่ะ
ดูดิ ดูดิ ดูป้ายดิ เนี่ย น่าจะเป็นพวกตัวแพงอะเนาะ
หุยเนี่ยป้ายเหมือนแบบ
สองตัวสองตัว
ใช่
แม่มดน่ะ
แม่มดเหรอ
คนละตัว
พี่ยกก้อน 6,900 พี่วันศุกร์
พอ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 
อุ้ยแฟรี่อ้าว
โอ้ ยสวยมาก
แฟรี่เยอะมากเลยอะจริง เซ็ตเล็ก 1,800 ครึ่งลูก 3,490 แล้วก็เต็มลูก 6,900 ลด 200 บาท เหลือ 6,700 จากคุณพี่ ใช่จ้ะเดี๋ยวจำนวนตัวนับแล้วก็ปักหมุดให้นะคะ พี่ขาใครอยากได้แจ้งแอดมินได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ขอให้เจริญเจริญโชคดีมีชัยนะคะนอนหลับสบายค่ะพี่อุ้ยเหมือนพระเลย
ขอบคุณ
จังเลยอ่ะ
ดีไหม
ดี